เรื่องย่อละคร สลักจิต สลักจิตหรือจอย พ่อแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะที่เธออายุยังน้อย จอยจึงถูกส่งตัวมาอยู่กับเจ้าคุณภักดีบดินทร์ ผู้เป็นปู่แต่ถูกขับไสให้ไปอยู่เรือนเล็กกับแม่เจิด ต้นห้องและลูกสาวชื่อใจภักดิ์ ไม่นานจอยได้รู้ความจริงว่าภาคภูมิ พ่อของเธอ ถูกเจ้าคุณตัดออกจากกองมรดก เพราะภาคภูมิจะแต่งงานกับมาร์กาเร็ต แม่ของเธอที่เป็นชาวอังกฤษ ทั้งๆที่ได้หมายมั่นกับหม่อมราชวงศ์จันทรา ธิดาของหม่อมเจ้ารังสิมันต์ ซึ่งเป็นเจ้านายและเพื่อนสนิทของเจ้าคุณ เมื่อจอยกลับมาอยู่เมืองไทย จอยรับหน้าที่ดูแลคุณหญิงรำเพย ผู้เป็นย่าที่กำลังป่วยหนัก ก่อนตายคุณหญิงยกสร้อยเพชรประจำตระกูลให้กับจอย ทำให้ญาติญาติพากันเกลียดชังจอย โดยเฉพาะรำพา ภรรยารองของเจ้าคุณ และคุณหญิงจันทรา ที่จำใจแต่งงานกับพิษ แทนภาคภูมิพ่อของจอย ทั้งคู่มีลูกชายคือ พรพจน์และลูกสาวพิมพราย ซึ่งเกเรและเอาแต่ใจ ส่วนญาติที่รักจอยมีเพียงหม่อมภาคี น้องสาวของเจ้าคุณและหม่อมราชวงศ์ภูสิทธิ์ หรือคุณชายเดี่ยว ลูกชายของหม่อมภาคี ซึ่งเป็นคู่หมายของเพียงเพ็ญ น้องสาวของพิษ จอยมีเพื่อนรักชื่อ กรรณิกา ลูกสาวท่านทูตไกร เธอมีพี่ชายสุดหล่อชื่อเกริก ซึ่งตกหลุมรักจอยตั้งแต่แรกเห็น ทั้งหมดนี้ทำให้ภูสิทธิ์รู้สึกเป็นห่วง จึงเข้ามาคอยดูแลจอยจนเพียงเพ็ญรู้สึกไม่พอใจ เมื่อภูสิทธิ์ต้องไปทำงานที่ฝรั่งเศส4 ปี จอยจึงขอแหวนที่เขาสวมติดนิ้วไว้ เพื่อดูต่างหน้า เพียงเพ็ญเห็นแหวนที่นิ้วจอยก็โกรธและให้จอยส่งแหวนคืนภูสิทธิ์ พร้อมเขียนจดหมายบอกให้เขาเลิกดูแลตามคำสั่งเพียงเพ็ญ ภูสิทธิ์แอบน้อยใจและคิดว่าจะเลิกสนใจจอย แต่ก็ไม่วายส่งธเนศเพื่อนรักไปดูแลแทน ทำให้ธเนศได้ใกล้ชิดกับกรรณิกา ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของจอยกับภูสิทธิ์ ระหว่างนี้เกริกเริ่มเข้ามาใกล้ชิดจอยโดยไม่รู้ว่าใจภักดิ์มีใจให้กับเขา ส่วนจอยก็เริ่มรักษาระยะห่างกับเกริกตั้งแต่ เรียนจนสอบเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬาได้ เมื่อเกริกต้องเดินทางไปดูงานต่างประเทศพร้อมๆกับที่ภูสิทธิ์ได้กลับมาเมืองไทย ทำให้จอยกับภูสิทธิ์ได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง ทั้งคู่ต่างก็หวั่นไหวและรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของกันและกัน เรื่องไปถึงหูท่านเจ้าคุณและหม่อมภาคี ทั้งคู่จึงเร่งงานแต่งงานระหว่างเพียงเพ็ญกับภูสิทธิ์ให้เร็วขึ้น ส่วนลำพาและเพียงเพ็ญก็วางแผนจ้างฤกษ์ฆ่าเก่าเต่าเหลียงในตระกูลให้มาทำร้ายจอยแต่ก็ไม่สำเร็จ เริงจึงเปลี่ยนแผนมามุ่งไปที่พิมพรายแทน พอรู้ว่าคุณหญิงจันทราแม่ของพิมพรายรวยมาก เริงชักชวนพิมพรายติดยาและนัดหมายให้พิมพรายขโมยเครื่องเพชรของคุณหญิงจันทราเพื่อหนีไปกับเขา ด้านพรพจน์ก็ไปทำผู้หญิงท้อง แล้วไม่รับ ในที่สุดจอยสามารถช่วยทั้งพิมพรายและพรพจน์ไว้ได้ ทำให้ท่านเจ้าคุณซาบซึ้งและยอมรับในตัวจอย ด้านเกริก เมื่อกลับมาจากต่างประเทศก็ต้องการหมั้นกับจอยทันที ส่วนภูสิทธิ์ก็เสียใจประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสทำให้เกริกรู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลึกซึ้งเกินกว่าอากับหลานจึงตัดสินใจขอถอนหมั้นจอย ความรักของภูสิทธิ์และจอยจะลงเอยอย่างไร ทั้งคู่จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรครักครั้งนี้ไปได้หรือไม่ ติดตามได้ในละครสลักจิต